โอ้โอ้ฉันไม่ได้กลัวอะไรที่นี่ ทุกคนก็มีฉันเหมือนกัน เพราะงั้นไม่เป็นไรนะ เธอเป็นเด็กที่คอยช่วยฉันในคฤหาสน์ผีเสื้อนะคะ ดูเหมือนว่าฉันจะจำได้เมื่อ คุณโทมิโอกะ จะให้ฉันทำให้คุณไหมคะ
เอ๊ะอะไรเหรอ
มันคือกอดค่ะ มานี่สิคะ ฉันล้อเล่นค่ะ ไม่มีทางที่ฉันอยากจะกอดคุณหรอกนะคะ นี่คุณกำลังอิจฉาอยู่เหรอคะ
เย้ย ไม่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงคุณโทมิโอกะจะหน้าตาแบบนี้แต่ฉันก็คิดว่าคุณโทมิโอกะก็เป็นเหมือนน้องชายของฉันนะคะ
ฉันแก่กว่าเธอนะ
อย่าอายเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นหรอก มานี่สิคะ ได้โปรดมาเถอะค่ะ
ไม่ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
คุณโทมิโอกะทำได้ดีมากเลยค่ะ เก่งมาก
เย้ย ฮัทชิว หนาวจัง อยากเข้าบ้านแล้ว ฮะ kanao ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ล่ะ นี่ฮาโอริของเธอ ทำไม เธอไม่หนาวเหรอ ฉันจะคืนให้นะ ฉันเป็นลูกคนโตของครอบครัว ฉันรับความหนาวได้นะ เธอไอนี่ อาจจะเป็นหวัดก็ได้นะ
ฉันไม่เป็นไร
kanao อาจจะเป็นหวัดถ้ายังเป็นแบบนี้ อ๋อ kanao แบบนี้เราก็อุ่นกันทั้งคู่แล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ kanao kanao
ยินดีต้อนรับกลับค่ะ zenitsu จัง นี่ของคุณค่ะ
อ๋อ
จากผู้หญิงที่ช่วยไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ
อะไรอ่ะ นี่คือจดหมาย เอ๊ะละหรือว่าจะเป็นจดหมายรักนะ เพิ่งเคยได้เป็นครั้งแรกดีใจจริงๆอ่ะที่เข้ากลุ่มพิฆาตอสูร ไม่อยากจะปฏิเสธเลยนะ แต่ว่า
ฮะ คุณจะปฏิเสธเหรอ
แหมก็เขามี nezuko จังอยู่แล้วนี่นา อย่ามองข้าแบบนั้นนะ ก็จริงอยู่ว่าตอนนี้ nezuko จังอาจจะเหมือนกับทารก ถึงจะยังไม่ได้คบกันและไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก แต่ก็อาจจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก็ได้นะ
เปล่าค่ะ ข้าแค่แปลกใจน่ะ ที่คุณจริงจังกับ nezuko จังขนาดนั้น ฮะ
<laughs> งั้นเข้าไปทักทาย nezuko จังกับคนอื่นดีกว่า
โห เขาจริงจังกว่าที่ข้าคิดไว้ น่าแปลกใจจริงๆนั่นล่ะ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะ โดนเตะ แถมกลเสียงดัง โดนจับทำเป็นหมอนข้าง แถมกอดแรงสุดๆด้วย ปล่อยฉันได้ไหมเนี่ย เจ็บไปหมดแล้วนะ แต่ว่านะ ถ้านอนปกติก็เรียบร้อยดีอยู่ไม่ใช่หรือไงกัน จะยกโทษให้แล้วกันนะ แค่นี้ฉันก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้นอนทั้งคืนจนตะวันขึ้นฟ้า
โอ้ ตื่นเช้าสดชื่นสุดๆ มาลุยกันเลย
ฝน เสื้อคลุมของ tanjiro ตากอยู่นี่นา ช่วยเก็บไว้ให้ก่อนดีกว่าเนาะ
ฮะ kanao ขอบใจนะ
ยายตากผ้าของตัวเองไว้นี่นา ลืมไปเลย
ทำไม
ขอโทษนะ พอดีตกใจไปหน่อยนะ
โทษที่ทำให้ตกใจนะ ผมชอบคุณนะครับ kanao ซัง
มีความสุขจังเลยค่ะ
เอ๊ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
だってばよ！
อะ
kanao
คือว่ามือ
มือของ kanao ร้อนจังเลยนะ
ก็เพราะ tanjiro นั่นแหละ